ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอยู่แล้วครับเนาะเป็นวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนากับอาจารย์ธวัชชัย หรือว่าเซียนพิมายนะครับเพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 66 ครับลาวพัฒนาออก 634077 นะครับ ส่วนเลขล่างก็ออก 40 นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มจะมาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนพิมายนะครับ อาจารย์เซียนพิมายงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็ หลุดไปนะครับ FC อาจารย์เพิ่นให้มา8 กับ 2ก็หลุดไปทั้ง 8 ทั้ง 2นะครับเนาะส่วนเลขจับคู่ ก็มี 03 ใกล้เคียง 04 <laughs> ก็หลุดไป ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ FC เนาะมันก็มีเขามีหลุดบ่ว่าอาจารย์ใด นะครับ ครับเอาวันนี้มื้อนี้ ก็มาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะกับอาจารย์เซียนพิมายนะครับ ครับ วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 66 ครับ เซียนพิมาย แต่ว่างวดนี้อาจารย์ให้มาบ่หลายหางนะครับ เตรียมเบิ่งก่อนเพิ่นให้มา บนล่างมันจังไดบนล่างน้ำรวมบ่ ลาวพัฒนา โอ้ ครับร่วมกันเลยครับ FC บนล่าง บนล่าง 4 กับ 6 นะครับ จับคู่ 47 48 49 57 58 59 67 68 69 ครับเก้าหางนะครับบนล่าง แต่ว่าตาม <coughs> ที่อาจารย์เพิ่นให้วิ่งบนล่างวิ่งรูด4กับ6กสิมีเน้น4 7นี่เนาะครับเนาะ ครับ4 7 4 8 4 9ครับ ติด6กสิมี6 7 6 8 6 9อันนี้ตามที่เลขวิ่งรูดนะครับเนาะ FC เนาะแต่ว่า57 58 59เอามักเข้าเก่าก็ได้เนาะครับเนาะ อันนี้พ่อแต้มเน้นให้ตามที่อาจารย์เพิ่นให้เป็นเลขวิ่งมา4กับ6นะครับ <coughs> นี่ครับ ลาวพัฒนา ที่15เดือน5 66นะครับเนาะวิ่งลูดบนล่าง4กับ6นะครับอาจารย์มาจับคู่มากอะ4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9นะครับเก้าหางเก้าชุด นี่ครับ เซียน พิมายหรือว่าอาจารย์ธวัชชัยเนาะครับเนาะเพิ่นให้มา ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมาย นะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มนะครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาวันจันทร์ก็คือมื้อนี้เนาะครับ FC เนาะ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ ครับรู้ผลอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ในหลุดนะครับเดี๋ยวคงพบพ้อกับพ่อแต้มอีก ครับ ก็คือตอนนี้ก็คือของอาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด4กับ6นะครับ จับคู่4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9ครับเน้น4 7 4 8 4 9 5 6 7 6 8 6 9ครับ ส่วนตัวบนเน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอานะครับ FC เนาะ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม นะครับกับตัวไว้นำก็ดีคือกัน นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมครับโอ้หมดก็มี ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับทำการทำงานก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ ครับมื้อนี้ก็ให้โชคๆมันๆกันทุกคนกับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับผม